การแนะนำตัวเอง
Introducing oneself.
การแนะนำตัวเองเป็นสิ่งที่จำเป็นเมื่อเราต้องทำความรู้จักกับบุคคลอื่นเมื่อเจอกันเป็นครั้งแรก ในภาษาอังกฤษ การกล่าวแนะนำตัวเองต้องคำนึงถึงความเหมาะสมและความสนิทสนมคุ้นเคยกันด้วยค่ะ การแนะนำตัวเองแบ่งออกได้เป็นสองแบบ คือ แบบทางการ และแบบไม่เป็นทางการ เราลองมาดูแบบทางการกันก่อนเลยนะคะ การแนะนำตัวเองแบบทางการ
Useful expressions. Let me introduce myself. My name is.
ขอแนะนำตัวเอง ผมชื่อ ครับ
May I introduce myself? My name is.
ขอแนะนำตัวเอง ผมชื่อ ครับ
การแนะนำตัวเองแบบไม่เป็นทางการ
Useful expressions. Hello, I'm. Hi, I'm.
สวัสดีครับ ผมชื่อ ครับ
หลังจากแนะนำชื่อ นามสกุลของเราเรียบร้อยแล้ว และเราอยากทราบว่าเขาชื่ออะไร สามารถถามได้ว่า
What is your name?
คุณชื่ออะไรครับ
หากเราต้องการบอกรายละเอียดว่าเราเป็นใคร มาจากไหน เราสามารถใช้สำนวนดังต่อไปนี้ค่ะ
I'm from Thailand.
ผมมาจากประเทศไทยครับ
I'm a tourist.
ผมเป็นนักท่องเที่ยวครับ
I live in Phuket.
ผมอยู่ภูเก็ตครับ
I'm going to Hong Kong.
ผมกำลังจะไปฮ่องกง
Conversation.
Hello, my name is Kevin. I come from Australia.
Hello, my name is Emmy.
Where do you come from?
I come from France. Nice to meet you.
Me too.
เราลองมาฟังกันอีกครั้งค่ะ
Hello, my name is Kevin. I come from Australia.
สวัสดีครับ ผมชื่อเควิน มาจากประเทศออสเตรเลียครับ
Hello, my name is Emmy.
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเอมมี่ค่ะ
Where do you come from?
คุณมาจากที่ไหนครับ
I come from France. Nice to meet you.
ฉันมาจากประเทศฝรั่งเศส ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
Me too.
ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันครับ
Vocabulary.
คำศัพท์น่ารู้ในบทนี้มีอะไรบ้าง เราลองไปดูกันเลยค่ะ
Come.
มา
From.
จาก
Introduce.
แนะนำ
Live.
อาศัยอยู่
Myself.
ตัวของฉัน ฉันเอง
Name.
ชื่อ
Nice to meet you.
ยินดีที่ได้รู้จัก
To.
ด้วยเหมือนกัน
Where?
ที่ไหน
France.
ประเทศฝรั่งเศส
Australia.
ประเทศออสเตรเลีย